ผู้หญิงบางคนเวลารักผู้ชายก็จะหอบทุกอย่างไปอยู่บ้านผู้ชาย หรืออยู่คอนโดผู้ชาย แล้วพอเลิกกัน เราต้องขนของหนีออกมา เราต้องขนทุกอย่างออกมาแล้วผู้หญิงมันของเยอะอยู่แล้วอะเหนื่อยอะ เหนื่อยขนของอะ แล้วมันดูไม่เลิศอะคุณฟังนะถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงาน หรือถ้าคุณแต่งงานแล้ว คุณควรสร้างพื้นที่ของคุณเอง คุณอย่าไปย้ายไปอยู่บ้านใคร คุณต้องให้เขาย้ายเข้ามาในบ้านของคุณ หรือถ้าคุณไปอยู่บ้านของใครก็แล้วแต่ บ้านนั้นจะต้องเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณ จะต้องเป็นชื่อคุณ และเมย์พูดตลอด ถ้าคุณเป็นจิตมหาราณีจริง ๆ เป็นมหาราณีแพงๆจริง ๆ เป็นผู้หญิงที่เป็นมหาราณี คุณต้องมาอยู่บ้านที่ไม่ใช่ชื่อคุณ บ้านนั้นต้องคุณต้องมีสิทธิ์ ถ้าผู้ชายให้ไปอยู่ที่บ้านเขา คุณก็ต้องบอกว่าบ้านนี้โอนเป็นชื่อฉันหรือเปล่า เหมือนแฟนเก่าของโดนัลด์ทรัมป์อะอีวางน่า ภรรยาเก่าแม่ของอีวางกา อีวางน่าบอกว่าบอกกับโดนัลด์ทรัมป์ว่าฉันไม่ย้ายไปอยู่กับเธอนะ ฉันไม่ย้ายไปอยู่กับใครที่ บ้านนั้นไม่ใช่ชื่อฉัน เธอเลิศมา เลิศนะ โอเคไหม เมื่อไหร่ที่คุณย้ายไปอยู่กับเขา คุณสูญเสียอำนาจทันที เลิกกันปั๊บเขาไล่คุณออกได้เลย ถูกปะ แต่ถ้าเป็นบ้านของคุณ เป็นบ้านที่เขาโอนเป็นชื่อคุณ ฉันไม่ออก มันบ้านของฉัน ชื่อของฉัน มันเลิศ มันเป็น energy ที่เลิศ หรือไม่ถ้าคุณจะอยู่ก่อนแต่งผู้ชายมาหาคุณมาอยู่กับคุณ บ้านคุณควรเป็นชื่อคุณ คอนโดคุณควรเป็นชื่อคุณ ผู้ชายย้ายเข้ามา อย่าไปอยู่บ้านใครถ้าบ้านนั้นไม่ใช่ชื่อบ้านของคุณ เราต้องไม่เป็นผู้อาศัย เราต้องเป็นเจ้าบ้าน เพราะเวลาอกหัก คุณจะไม่สูญเสียอะไรเลย คุณจะไล่เขาออกไป มัน power ไหม มันชนะตั้งแต่ อกหักแล้ว มันชนะตั้งแต่ ถ้าอกหักเธอออกไปจากชีวิตของฉัน คุณต้องวางแผนกลยุทธ์ของคุณดีๆ อย่าไปอยู่บ้านใครโดยที่มันไม่ใช่ชื่อของคุณอะ บ้านนั้นคอนโดนั้นสถานที่นั้นไม่ใช่ชื่อ LADYMAY มันก็ไม่อยู่อะหรือ LADYMAY ไม่ใช่เป็นคนเช่าอยู่ ไม่ได้เป็นแบบกรรมสิทธิ์ของ LADYMAY LADYMAY ก็ไม่อยู่ มันคืออำนาจมันคือ power โอเคป่ะ ฉันไม่ชอบ feeling เวลาที่มีคนไล่ฉันออกไปจากพื้นที่นั้น ฉันไม่ชอบ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีอำนาจดังนั้นถ้าฉันจะไปอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง ที่นั้นต้องเป็นชื่อฉัน หรือฉันมีกรรมสิทธิ์ในนั้น เพราะฉันไม่ชอบ way ที่ฉันถูกไล่ออกไป ฉันชอบ way ที่ฉันไล่คนอื่นออกไป มันสะใจดี ใครชอบแบบ LADYMAY บ้าง อันนี้เป็นหลักคิดนะ ดังนั้นเราเป็นผู้หญิง ถ้ามันจะเลิศมากคือคุณมาสร้างอาณาจักรของคุณ สร้างพื้นที่ของคุณ ทำงานหาเงินใช้ชีวิตของคุณ มีเงินมีชีวิตของคุณเป็นมหาราณี อย่างที่เมย์บอกอะทำไมเมย์ถึง crazy กับคำนี้อะ มหาราณี เพราะเมย์บอกตัวเองว่าคุณคอยดูฉันนะ ฉันจะสร้างพันล้านจากคำว่ามหาราณี เมย์พูดกับตัวเองทุกวัน ฉันสร้างพันล้านจากมหาราณี เพราะฉันคือผู้หญิง ฉันคือ The Queen Maker ฉันคือครูผู้สร้างมหาราณีเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ฉันคือคนที่มาเพื่อสร้างผู้หญิงให้เป็นมหาราณี เพื่อสร้างเพื่อสอนให้เป็นให้ผู้หญิงเป็นมหาราณี นี่คือความตั้งใจของ Lady May ดังนั้นเมย์ไม่สอนคุณแค่เรื่องความรัก แค่การที่ผู้ชายมารักคุณมาสนใจคุณ แต่เมย์สอนให้คุณลึกในระดับที่ว่า ถ้าคุณมี inner ของคุณเป็นมหาราณี inner ที่คุณทรงพลัง inner ที่คุณรักตัวเอง คุณจะไม่มีวันเสียใจเรื่องความรักอีกเลย คุณจะเลิศและคุณจะ strong มากๆ ดังนั้นอย่าเสียตัวเอง ดังนั้นอย่าลดคุณค่าตัวเอง ดังนั้นจงมาสร้างอาณาจักรของคุณที่คุณต้องการ โอเคป่ะ แล้วก็ Lady May จะบอกว่า Lady May มีโปรเจกต์นะคะที่ชื่อว่ามหาราณี Premium Personal Branding นะคะ Premium Personal Branding นี่คือโปรเจกต์ที่เมย์ต้องการสร้างมหาราณีในการทำเงินในออนไลน์นะคะ เพราะมีคนหลังไมค์ว่า Lady May อยากจะเป็นแบบ Lady May ทำงานในออนไลน์ สร้างตัวตนแบบทรงพลัง แล้วทำเงินจากออนไลน์แบบชิลๆแบบสบายๆ ซึ่งโปรเจกต์นี้เมย์จะคัดคนที่เขาอยากจะสร้างตัวตน personal branding แบบพรีเมียมนะคะ ดังนั้นใครสนใจที่จะอยู่ในโปรเจกต์นี้มหาราณี Premium Personal Branding คุณมาถูกทางแล้ว เพราะเมย์จะปั้นเวลาที่เมย์เจอคุณเมย์จะวางแผนให้คุณว่า คุณจะต้องทำยังไง step ที่เมย์จะดูแลคุณคือ สาม เดือน ดังนั้นใครสนใจโปรเจกต์นี้มหาราณี Premium Personal Branding นะคะ ราคาเต็มคือล้านห้านะคะ ราคาเต็มคือล้านห้าดูแล สาม เดือน หมายความว่าวิดีโอคอลโทรคุย แล้วก็คอยดูคอนเทนต์ คอยทำให้คุณไลฟ์สด มีตัวตนสวยดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง สาม เดือน ที่คุณจะได้หลักล้าน ที่คุณจะได้หลักแสนในออนไลน์ ที่คุณทำเงินในออนไลน์นะคะและเมย์ไม่ได้รับทุกคน เมย์รับเฉพาะคนที่เมย์จะ train เท่านั้น ดังนั้นส่ง inbox มาสอบถามก่อนนะคะ ไม่รับทุกคน เพราะว่าเราจะดูศักยภาพ potential ที่เราจะรับด้วย โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ เหลือเอ่อพิเศษนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เดือนพฤษภาเราจะได้เจอตัว Lady May Lady May จะไปเดือนเดือนพฤษภาคมนะคะ ขอคนเอาจริงนะคะ ที่อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเอง อยาก transform ตัวเองให้เป็นมหาราณี เมย์จะเกลาเมย์จะ train คุณจะวางแผนคุณว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณจะต้อง อัพโซเชียลทำคอนเทนต์แบบไหน คุณจะตั้งหัวข้อยังไง คุณจะออกมาไลฟ์หรือมา train คนยังไงนะคะ ดังนั้นใครที่สนใจอยากจะเป็นแบบ Lady May แบบนี้ ซึ่งเมย์จะปั้นแต่ละคนเนี่ย แต่ละคนก็จะมีความเก่ง Personal ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นนี่เป็นงานละเอียดที่เราจะดูแลให้กับทุกคน โอเคป่ะ ส่วนใครที่อยากจะ เวิร์กช็อปนะคะเวิร์กช็อปแบบว่า เอออยากเจอตัว Lady May นะคะหนึ่งวันนะคะ เป็นกลุ่มเป็น group coaching นะคะ ในการไลฟ์ในการตั้งกล้องในการทำคลิปนะคะ ในการสร้างตัวตนในออนไลน์เวิร์กช็อปหนึ่งวันเป็น group coaching นะคะ เป็น Personal Premium Personal Brand แบบเวิร์กช็อป ตอนนี้ราคาเต็มคือเออหลักแสนนะคะ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้คือ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ เมย์รับ ห้า คนนะคะ เมย์รับ ห้า คนเวิร์กช็อปเดือนพฤษภาคมนะคะ เดือนพฤษภาคม ประมาณต้นเดือน ใครสนใจกรุ๊ปไม่เกิน ห้า คนนะคะกรุ๊ปไม่เกิน ห้า คนให้คุณรีบ book นะคะ ราคาเต็มหลักแสน ราคาโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน บาท
ผู้หญิงเลอค่าฮารานี Queen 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 เปล่งสดใสใครก็ต้องตะลึง ทั้งเก่งและสวยรวยก็สุดยอด มาดามมาใหม่ใครก็อยากเจอ